โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Slime อีกเช่นเคยนะไอ้นี้เป็น ID ใหม่นะครับ แต่ว่าเกลือเหมือนเดิมครับผมโอ้โหเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าเกลือยังไงนะครับ แล้วก็ประเด็นในเรื่องของแพ็ครายเดือนนะครับ ที่ผมได้บอกไปผมจะมาพูดในคลิปนี้ด้วยนะครับ นะก่อนอื่นเลยนะครับ ผมสุ่ม 100 ใบ ผมได้ตัวมาก็คือ ตัวของโคคุโยนะครับผมตัวนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมสุ่มได้ในส่วนของมิริมใช่ไหม พอผมสุ่มได้มิริมเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็มาสุ่ม 100 ใบใช่ไหมสุ่ม 100 ใบผมได้โคคุโยมาแล้วก็ได้ไอตัวอื่นๆมาอีกนะ ซึ่งตอนนั้นนะผมคิดว่าเฮ้ยโอ้โหได้มิริมมา มันดีมากเลยนะ เพราะว่าผมอยากจะได้มิริมใช่ไหมนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่าเปลี่ยนสีได้ไง เปลี่ยนปุ๊บมันก็จะกลายเป็นแบบว่ารวมสีเลยใช่ไหมผมชอบมากเลย skill เนี้ยนะครับ แล้วก็เขาก็มีแบบว่าเป็นเพิ่มเจาะเกราะเนาะ ทีนี้ผมได้มาเสร็จปุ๊บผมสุ่มไป100ใบ ผมก็ไม่ได้มองว่าเฮ้ยมันเกลือหรือว่ามันอะไรนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยรีมาประมาณ4ชั่วโมง5ชั่วโมงแล้วนะแบบรีแบบโอ้โหต่อเนื่องเลยนะ ผมแบบรีมาเรื่อยๆเลยแบบไม่ได้หยุดอ่ะนะครับ แล้วผมก็มาเติมแพ็คตรงนี้ใช่ไหม ผมเติมแพ็คนี้ไปนะครับ นี่เลย คือผมเติมไป2เครื่องอะนะ เครื่องแรกตอนแรกผมเติม ID เก่าไปใช่ไหมผมก็ลองกดดูปุ๊บเติมไปใช่ไหม มันก็คือมันสร้างบ้านไวขึ้นใช่ไหมแต่ว่าไอ้นั้นอ่ะผมแบบเกลือใช่ไหมล่ะก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะที่ผมสุ่มไป3,000 แล้วมันเกลือนะครับมันก็คือแบบ ไอ้อันนี้ผมก็ไปยกเลิกใน Play Store นะครับบางคนบอกเฮ้ยผมกลัวพลาดหรือเปล่าโอ้โหผมอยากจะบอกว่าเกมอ่ะผม refund ยกเลิกพวกนี้มันทำไมจะทำให้ไม่เป็นเนาะมันก็เขาก็ทำเป็นกันหมดทุกคนแหละเนาะ นะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มหรือว่า เพิ่งเคยยกเลิกพวกนี้อาจจะทำไม่เป็นก็แนะนำว่าไปดูใน YouTube นะครับเนาะส่วนไอตัวผมเองอ่ะถามว่าทำไมถึงไม่กดในตอนแรกนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมกดเนี่ยมันก็ต้องเห็นตอนที่ผมใส่พวกรหัสอะไรพวกนี้นะผมไม่ได้ตัดต่อนะครับผมเนาะมันก็เลย เลยไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับสองเลยคือผม ตอนนั้นน่ะไม่มี True Wallet นะครับ True Wallet อ่ะผมมีนะครับจะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้ผมมีแต่ว่าผมเปลี่ยนเครื่องใหม่มันไม่ได้ยืนยันตัวตนนะครับมันก็คือ ไม่สามารถเข้า True Wallet ได้แต่ว่ามันยังผูกไว้กับตัว Wallet ของผมอยู่ผมก็ลองกดดูเอ้ามันก็ได้นะครับ นะครับผูกไว้กับเมลใช่ไหม Wallet มันก็เติมได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เสียตังอะไรนะครับแล้วก็ไปยกเลิกในเมลอันนี้ก็คือ ID เก่าผมก็เสียไปแล้วแล้วทีนี้ผมไปยืมเครื่องน้องมาก็คือ ID นี้ผมทำยังไงผมก็คือผมได้มิริมมาใช่ไหมได้มิริมมาเสร็จปุ๊บผมสุ่ม100ใบเสร็จปุ๊บผมก็ ไปทำการ ล็อกอินครับผมก็คือการที่เรา ผูกบัญชีนะครับ ผูกบัญชีก็คือ Data Transfer นะครับแล้วก็ นะครับมันก็จะให้รหัสเรามาเป็น ID บนแล้วก็ใส่รหัสล่างนะครับทีนี้เราก็เอาตัวนั้นนะเอาไป ใส่ ในอีกเครื่องหนึ่งนะครับผม transfer data นะครับ มันก็จะเป็น ID นี้นะครับผมก็ไปกดในส่วนของแพ็คนะครับก็ใช้เมลน้องอะไรนะครับไปกดปุ๊บมันก็ได้มานะครับผมก็กลับมาเล่น ID นี้นะครับทีนี้ผมไปสุ่มกาชาเพิ่มเติม <laughs> รวมๆแล้วเนี่ยผมหมดไปประมาณ น่าจะ 1,200 มั้งหรือว่า900เพชรนี่แหละน่าจะ900เพชรมากกว่า ตรงนี้นะครับ สุ่มไป4ครั้งนะก็ 1,200 นะครับคือไม่ได้เลยนะครับผม <laughs> คือมันเกลือมากนะครับลุงเนี่ยไม่ออกเลยนะ ตัวลุงอ่ะไม่ออกเลยนะครับที่ได้มาก็คือแค่มิลิมตัวเดียวนะครับอยากจะได้แบบกีคิมสันด้วยนะครับ กีอ่ะมันข้อดีของมันก็คือมันช่วยเพิ่มนั่นน่ะ ช่วยเพิ่มมานานะครับในหลอดมานาสีเขียวให้เราได้ทุก turn นะครับไม่รู้นะผมใช้มันเพิ่มทุก turn เลยนะมันคือมันดีมากอ่ะแล้วก็มาเล่นคู่กับมิลิมได้ด้วยนะครับผมก็เลยแบบเฮ้ย ทีเนี้ยผมมาคิดว่าเฮ้ยเรา สามารถเอาเมลออกจากเครื่องแล้วเราเปลี่ยนเมลใหม่ได้ไหม <laughs> เปลี่ยนเมลใหม่แต่ว่าเราใช้เครื่องเดิมเนี่ยเราจะสามารถมากดแพ็คนี้ได้ไหมนะครับถ้าใครมีความรู้ก็ บอกผมหน่อยนะ <laughs> นะหรือว่าเราต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ไปเลยเครื่องเก่าเนี่ยเครื่องเดิมไม่สามารถทำได้แล้วนะครับอันนี้ก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเนาะ ซึ่งไอตัวของรางวัลน่ะมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกนะครับมันจะช่วยในเรื่องของการที่เราเนี่ย สร้างบ้านไวขึ้นนะครับมันก็จะได้ดาบมาอันหนึ่งด้วยนะแล้วก็ได้ใบสุ่มสีแดงเนี่ย4ใบนะครับเนาะมันก็เอาไปสุ่มนะครับมีโอกาสออกลุงด้วย นะแล้วมีเหรียญด้วยเหรอเหรียญสีเหลืองๆเดี๋ยวผมขอไปดูก่อน เหรียญสีเหลืองอ๋อเหรียญสีเหลืองตรงนี้นะครับ ผมมีอยู่200โอ้200เราซื้อตรงนี้ได้นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ผมซื้อเลยแล้วสุ่มเลยได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่ามันมีใบสุ่มอะไรมั่งนะ ใบสุ่มอันนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมขอซื้ออย่างละใบก่อนไหม อันนี้ซื้อได้30 ก็150เนาะ ขอดูมันเหมือนกันไหม part 2 part 3ขอซื้อไปอย่างละใบก่อนแล้วกันเนาะ ผมไม่รู้มันคืออะไร ไม่รู้ว่ามันเอาไปสุ่ม ตู้ไหนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะอันนี้คือแบบเรียวๆเลย ผมว่าอยากจะรี ID ใหม่ไงผมอ่ะ ถ้าผมจะรี ID ใหม่นะผมจะเน้นแบบว่าเอาตัวซ้ำดีกว่าเนาะ <laughs> อ๋ออันนี้ครับมันเป็นตู้อันนี้เนาะ ตู้นี้ตู้หนึ่งแล้วฮะ แล้วก็มีตู้นี้ด้วย อ๋อ ตู้นี้น่าจะเป็น part 3ครับผม โอเค เดี๋ยวผมซื้ออะไรแล้วกัน part 3ไป เฮ้ย มันเอา part 2มันคือมัน แป๊บหนึ่ง <laughs> ขอดูแบบใหม่ก่อน อันนี้ไม่มี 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 อันนี้มี2ใบ สุ่มตู้นี้ใช่ไหม มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะตู้นั้นอะ อันนี้1ใบ อันนี้1ใบ อ๋อ อันนี้ต้องดูอันนี้เนี่ย มันคือตัว ต้องใช้ใบสุ่มอันไหน งานเข้า อ๋อ part 1ครับผม โอเค เกือบไปแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน part 1 part 1แล้วก็ไป part 3ใช่ไหม ก็ถ้าได้มาก็โอเคนะ โอเค เพราะว่าผม part 3มันนี่ไง มันสุ่มไปแล้วไงนะครับ100ครั้ง มา เดี๋ยวเราสุ่ม part 3กันก่อนเนาะครบไหม ไม่ครบ มีใบเดียวเองเหรอ ใบเดียวก็ช่างกันแล้วกัน แสดงว่าซื้อผิดอัน <laughs> โอเค มา สุ่มอีก30ครั้ง ขอให้ได้นะ ถ้าได้ก็เล่นต่อ เนี่ย มันเป็นซะอย่างเงี้ย มาครับ แล้วคลิป โอ้โห อย่างเกลือ รอบนี้ขอเหอะ รอบนี้ขอลุ้นหน่อยแล้วกัน คือ ถ้าเกิดว่าถ้าเราเติมได้เนี่ย มันก็คือแบบมันรีตู้นี้ได้เลยนะ <laughs> ใช้เมลใหม่เรื่อยๆอะ แต่ว่าไม่น่าได้มั้ง ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ วิธีการที่เราจะสามารถ โอ้โห สมัครรายเดือนได้ โดยใช้เครื่องเดิม มีไหม โอ้โห เกลือจังเลย <laughs> เนี่ยสุ่มไป70อะ เท่ากับว่า 7 3 21 ก็ 2,100 แล้วอะ คือไม่ออกอะ คิดดูดิ เฮ้ย ดวงพี่ก็เกินไป <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมหาอีกตู้หนึ่งก่อน part อ๋อ นี่ไง เป็นตู้นี้นะครับ อ๋อ นี่คือ part ช่างมันเถอะ สัก part หนึ่งนะ เป็นตู้ใหม่ ก็ดูดีๆนะ สำหรับใบกาชา โอ้ เกลือยับยับเลย มันน่าจะไม่ออกหรอกมั้งใบเดียวอะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมไปหาวิธีก่อน ในการที่เราจะสามารถสมัครในเครื่องเดิมได้นะสำหรับรายเดือนเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ